ดูว่าเรือดีจากยางคอยเกลือสืบสานตำนานของขุนเพ่งเที่ยวนี้จะเอาชนะกองทัพเรือได้ไม่ได้โชว์ความพร้อมทั้งคู่ลงพาย
ฮะ ดูสิว่าเรือเจ้าถิ่นประสูติพระเจ้าเสือแข่งเรือยาวประเพณีพระเครื่องดีหลวงพ่อเงินเพลิดเพลินบึงสีไฟครับศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชรเหลือออก
มาแล้ว
ไม่มีอะไรจะมันทวันนี้แล้วโว้ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงกองทัพเรือราชนาวีไทยเจ้าแม่ประดูเงินล่องน้ำแดงพายกับล่องน้ำน้ำเงินใส่เสื้อเหลืองๆในน้ำพันแสงไล่บนไล่พี่พายแรงจากแสงพี่พายแรงจากแสงนี่เจ้าแม่ประดูเงินประดูเงินจะหนีพ้นไม่พ้นถ้าอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะออกทางไหนนะโว้
เอาละโว้ยดูว่าบรรลุกันนั่นเริ่มจะได้เปรียบแต่ว่าลูกเหนียวของพันแสงก็ไม่ธรรมดาพันแสงนี่ภายในจังหวะที่ช้ากว่าแต่ก็จะเหนียวเหนียวเหนียวทนได้หรือไม่จะทนพิษบาดแผลได้ไหมต่อว่า200
ย
เมตรผ่านไปนั่นสมองตามสายตาผู้บรรยายไม่ได้เข้าข้างใครแต่ว่ามาถ้าแบบนี้บุญส่งอินทิมลงท้ายเองแล้วเว้ยเที่ยวนี้บุญส่งอินทิมในท้ายลงฟาดกับเพชรสมพงษ์เพชรสมพงษ์บอกมาวันนี้พี่ส่งเพชรยอมว่าเพชรยอมว่าเพราะว่าพี่ส่งส่งท้ายมาดูกันดีแล้
เอาละเว้ยผู้ชมผู้เชียร์ไม่นั่งเก้าอี้ทิ้งเก้าอี้ทิ้งลูกทิ้งหลานวิ่งไปดูแล้วขณะนี้มาดูว่าพันแสงกับประดูให้ดีกันอยู่กันมากันไปมองตามสายตาประดูหนีแล้
ว
ว่าแล้ว100
ว
เมตรสุดท้ายเอาแล้วว่าจะอย่างนี้บอกว่าปีนี้ถ้าจะหยุดประดูได้จะไม้หน้าสามครับถ้าอย่างนี้หยุดไม่อยู่ครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงประดูเงินภายแรงเสียงนี้จะหนีรอดปลอดภัยสบายสบายครับโอ้โห ปีนี้
ถูกใจปอบมือ
เนี่ย
สุดยอดทั้งสองทีมครับ
ปีนี้
ใครอยากมีสามีในเครื่องแบบเชียร์ฝั่งอันนี้
ครับ
ใครอยากมีสามีทำนาฝั่งอันโน้น
แม่
นา
ครับ
พันไล่
เดี๋ยวขออนุญาตแก้ข่าวหน่อยมองในจอแวบๆตอนแรก
ว่าไงนะแวว
นึกว่าพี่ส่งเขาลงสรุปแล้วก็เป็นพันจ่าเอกอรุณทองมี
อ๋อ
ก็ผล
คนเดิม
การตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติประกาศดังรั่นเที่ยวแรก
ครับผม ครับ
เรือร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ประดูเงินจากกองทัพเรือชลบุรีเป็นเรือชนะไปก่อนชิงถ้วยพระราชทานเที่ยวแรกชนะไปก่อนครับ
โอ้โห
นอกจากถ้วยพระราชทานแล้วยังมีเงินสด 30,000 บาทนะขวัญ
ครับ
วันนี้ใครจะรับถ้วยนะครับอันทรงเกียรติแห่งนี้แม่
กูอยากอยู่
เขาบอกว่าผมเดินไปห้องน้ำบอกปีนี้ใครจะหยุดประดูนะต้อง
สรุป
ใช่
ใช้ไม้หน้าสามฮะ
และต้องตอกตะปูด้วย
ต่อ อา
ไม่งั้นหยุดไม่อยู่
หยุดไม่อยู่
จารย์ไพศาลเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูเรือเจ็ดฝีพายใช่ไหม
ครับ
ชิงที่3แล้วก็ชิงที่1เนาะ
ในเที่ยวที่สอง
เที่ยวที่2เนาะแล้วหลังจากนั้น40ฝีพายจะเหลือเที่ยวเดียว
ครับ
เที่ยวเดียว
ครับ
ครับผม
เพราะตอนนี้ทีมงาน
เหลือประดูกับ นะพันแสงเนี่ยสลับสายน้ำ
เพราะว่าจากนารายณ์ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ไปแล้ว
ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ก็คือได้อันดับที่
ครับผม
3 นะส่วนพรพิพัฒน์ก็ได้รองอันดับที่3ก็คือรางวัลอันดับที่
ขอบคุณในน้ำใจ
ครับรางวัลชมเช
4ชมเชย
ยไปแล้ว
แต่คู่นี้ก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพื่อพันแสงจะมีอะไรอีกไม่แน่
เพื่อใส่เกียร์ผิด
ไม่รู้
มันไม่แน่ แต่ที่แน่ๆครับสนามจังหวัดกำแพงเพชรทัพท่าเรือทุกประเภททุกทีมพายผ่านผมจะเห็นน้ำใจในการปรบมือให้กำลังใจ
แหมแล้วเรือลำนี้
วันนี้เป็นนักแสดงที่สมเกียรติ แม่น้ำปิงของพวกเรา
แหม
ขอเสียงตบมือให้กับชายชาติทหารนะครับ
เย
พอ้เห็นทหารกล้ามใหญ่พายผ่านตบมือกันจังโฆษกแก่ๆหน้าเหี่ยวๆตะโกนทั้งวันไม่เคยมีเสียงตบมือ
เมื่อไหร่มึงจะตายแล้วก็มีเสียงกระซิบบางคนว่าเมื่อไหร่มึงจะตายจะทีไรมึง
ไม่ตบมือไม่ตบมือไม่ว่า ไม่ตบมือไม่ว่าอย่าเดินมาตบผมแล้วกัน ผมอยู่ดีเนี่ย
ครับเดี๋ยวมาดูเรือท้องถิ่นท้องที่เรือ7ที่พายชิงที่3
ถูกต้อง
ที่ 1กันบ้าง
ครับ
นะครับส่วนนะครับเจ้าแม่ประดูเงินกับพันแสงก็จะขึ้นไปกับสายน้ำส่วนอันดับ3เรือ4ที่พายก็เป็นของจักรนารายณ์นะครับที่3ส่วนที่4ก็เป็นของพรนิพัฒน์กระทิงแดงนะครับเรียบร้อยไปแล้ว